ครับกราบสวัสดีครับมื้อนี้ลูกครัวอีสานโชคครับ มาเก็บเห็ดครับโอ้ยเปิด เปิดไฟใส่ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผ่อนไฟก่อน ไว้ สวัสดีพี่น้องเขาก่อน สวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ ลูกครัวอีสานขึ้นมาเก็บเห็ดตะไคร้ครับ แต่ว่าฝนทิ้งช่วงไปประมาณอาทิตย์กว่าครับ ก็ ตักสิมีบ่มีแต่ว่าเห็นแล้วครับอยู่สองดอก จัดไปครับพี่น้องเอาติดตามไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยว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 ผมเปิด เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเดี๋ยวผมนานเห็นบ่ขาวๆคันผมเปิดไฟสิบ่เห็นนะครับ ย่ำขึ้นนี่แหละครับเพิ่นมาไต่เองเสียนี่ นี่นี่สองดอกเอา ผมเปิดไฟเด้อพี่น้องนะ เพราะหยังคันบ่เปิดไฟมันก็บ่เห็นหูเนาะพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมพาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ ดอกงามๆครับพี่น้องนี่ โอ้เดี๋ยวแยงไฟนี้ก่อนครับ อืมงามเลยพี่น้องพูดล่ะ พูดล่ะครับขี้กือ ขี้กือ นี่ เอาเอาจิ้มเอาครับพี่น้อง จิ้มดอกหนึ่ง เอาค่อยๆเคี่ยวครับพี่น้อง ดอกสองโอ้งามครับมีแต่ดอกงาม นี่ดอกสามครับ แปลว่าเราพอสามดอก นี่ ปลานี่เอา ค่อยๆเคี่ยไปครับพี่น้อง พออย่างไทยทำ เงามันก็ บ่ไหว บ่ไหวอย่างที่ผมตัดต่อมาเป็นนะครับพี่น้อง เพราะว่าผม เพิ่ง หัดเฮ็ดหัดทำนะครับพี่น้องก็ ค่อยติดตาม กด ไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แบบบ่ตัดต่อนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอาใส่ถุงเฮา นี่ครับ กับบ่ได้ว่าปากเป็นครับได้จัก สิบดอกประมาณส่ำนี้ป่นแซ่บครับพี่น้องเอา ไปติดตามกันครับ
เฮ้ยคนนี้เสียนี่
ได้ครับ
เสีย
โอ้ เอาเอาเอาบ่แย่งไฟใส่ ได้ครับ นี่อาจารย์ดีนะครับ นี่อาจารย์หม่องครับอาจารย์หม่อง โอ้กี่หน่อยครับกี่หน่อยนี่นี่ ภาษาภาษาหาคนหาเห็ดครับเขาเอิ้น กี่น้อย นี่ครับโอ้ย งามหลายงามหลาย หม่อนเอ้ย ได้กินอยู่เด้อหม่อน เอา สุดยอดครับสุดยอด เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ผุนกิน เอาเอาเอาครับ เอาหมดครับ วัดต้องเป็นเห็ดครับ อยู่เส เฮ้ นี่ครับพี่น้องหกหก หกหกแบบนี้คุณ ผมเห็นแล้วอันหนึ่ง เนี่ยหกหกนี่สี่เลยครับพี่น้องนี่เจ้าเห็นบ่เนี่ย เนี่ยผมเคลียร์ออกให้เบิ่งเลยเนี่ย เนี่ย มัน ว่าแต่ห้องแง่งไฟมากมัน สะท้อนตาเลยครับพี่น้อง แต่ว่าขี้ไก่กือนี่มักแห้งหลาย นี่ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยว อีกดอกนึง แต่ว่ามันต้องมีหมู่ มันต้องมีหมู่ด้วยครับพี่น้อง แต่ว่าเคลียร์แห้งบ่ได้ได้ดอกแตกนี่ นี่ เดี๋ยวแง่เห็นนาน พี่น้องเอ้ยเจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ ขาวจุนพูน ขาวจุนพูนพี่น้องโอ้ยพุ่นล่ะ โอ้ยมาสา มาสาพี่น้องมึงดู ดอก มุนอุ้ยปุ้ยโอ้ย ดอกมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอาเดี๋ยว ครับผมพี่น้องพูดละ โอ้เดี๋ยว ไฟก่อน อันเป็นมั่วๆบ่หยังเด้ครับพี่น้อง อ่า คนมาไต่เห็ดปานนี้อันฝุ่นมันหลายนะครับ คุณเบิ่งแสงไฟเด้อหนึ่งสองสาม สี่ห้าโอ้ป่าเดียวอยู่ประมาณ สิบกว่าไฟครับพี่น้อง คิดเบิ่งเอาครับ เอาเดี๋ยวผมก็สิบ่ได้ถ่ายทำโดนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ผมใกล้หมดแล้วครับพี่น้อง กะ ฝากติดตามด้วยนะครับอ่าลูกครัวอีสานนำโชคครับ ก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้ พอเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะเด้อให้ หมู่ให้พวกเนี่ยได้ครับพี่น้องก็ค่ะ ให้ พี่น้องเราได้ดูนะฮะ คนที่ว่า อีสานไปอยู่ ไทยโดน <laughs> ไปอยู่ทางภาคกลางนะไปอยู่ภาคกลางนะครับ ให้คิดถึงบ้านนะครับ บางคนก็ไม่ได้เก็บ ไม่เคยหาครับไม่เคยหาเห็ดตะไคร้เห็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็อยากให้ ดูแล้วก็อยากให้ ลิ้มรส อยากให้เห็นว่าวิถีการหาเห็ดตอนกลางคืนมันเป็นยังไงนะครับที่ผมพูดกลางนี่ก็ กลัว กลัวพี่น้อง ภาคกลางเราจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับถ้าพูดอีสานมากนะครับ ก็ ดูไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าผมก็ จะ หา ไปอีกสักพักแล้วก็ ขอปิดคลิปนะครับเพราะว่า แบตใกล้หมดครับ เดี๋ยวแฟนโทรมาเดี๋ยวไม่ได้รับนะครับพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวกลัวเขา มีอะไรมีปัญหาอะไรก็ จะได้โทรมาได้นะครับ อ่ะขออีกสักพักนะครับพี่น้อง ครับผม อ่าพี่ชายผมก็เจออีกดอกนะครับ ดอกเห็ดนะครับพี่น้องดอกเห็ด ขอจากดอกขอจากดอก โอ้ยอุปุอีปิ นี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย ผมจะอธิบายให้นะครับ เห็ด เห็ดเห็ดไข่เห็ด ภาษาอีสานก็เห็ดตะไคร่ แต่ภาษากลางผมไม่รู้นะครับเห็ดไข่เห็ดเห็ดอะไรไม่รู้ แต่มันจะชอบอยู่กับกิ้งกือนะครับกิ้งกือกิ้งกือขด มีพิษนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ไปทำร้ายมัน อะไรมันอาจจะสามารถปล่อยพิษได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจับอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรเรานะฮะ อ่ะ ก็ปล่อยให้มันไปเป็น ตามธรรมชาตินะครับพี่น้อง แล้วก็เอาแต่เห็ดครับมันชอบครับมันชอบมันชอบเห็ดครับ แต่ส่วนมากที่ผมเจอนะครับ มันจะชอบเห็ดเห็ดเห็ดไข่นะครับ เห็ดเห็ด เห็ดตะไคร่นะครับ นี่ครับพี่น้อง อ่าถ้าเปรียบเทียบบ้าน เราบ้านอีสานนะครับแค่นี้ก็ ก็ ก็พอแล้วนะฮะ ไปทำครัวทำกิน อ่าครอบครัวเราอ่ะอร่อยครับแค่นี้ก็พอครับ แต่ว่า เราก็ครอบครัวเยอะครับ บ้านพ่อบ้านแม่ บ้านแม่ยาย บ้านน้าบ้านอา ก็หา ไปให้ด้วยนะครับ หาแต่ เลี้ยงปากตัวเองไม่ได้ครับ เราต้องหาเลี้ยงปากให้พี่น้องเราด้วย เวลา เพิ่น มีเพิ่น ก็ เอามาให้เรา กินนะฮะพี่น้อง อ่ะ ค่อยๆไปครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง น้องไส้พอแล้วครับ มันบังคับให้เราเห็นครับ ดูไสครับ เบิ่งการแต่งตัวแล้วครับ เหมือนเหมือนพระบิดาบ่ครับ <laughs> นี่ครับมันจีบอก ดงป่านี่ครับ ผมสิอธิบาย มันบ่หาง่ายเลยครับพี่น้องเอาเนี่ย เอาเนี่ยผมชี้เนี่ยเอาเจ้าเห็นบ่มันบ่เห็นเลยครับพี่น้องมันต้องเบิ่งดีๆเด้ อันนั่นเห็นบ่ มันเป็นขาวสวกหมวกหรอกครับ เวลามันถึกแสงครับนี่ ถึกแสงแล้วมันสิเป็นขาวสวกหมวกจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ยอยากให้พี่น้องมาได้เก็บมาหา แต่ว่าช่วงนี้นี่ ก็เก็บ น่าจะ ถ้าเก็บหมดคืนนี่ ก็สิได้อยู่แค่โลกว่าหรือโล หรือบ่ถึงโลนะครับ เพราะหยังมันฝนบ่ตกแล้วครับฝนทิ้งช่วง มันก็หายากแน่นะครับบางหันมันป่ามันชื้นมันก็เลย เห็ดออกหลายนะครับตอนที่ว่าผมมาหาหัวแรกนะครับ แต่ว่าคันฝนตกมาซ้ำอีก โอ้ยอากาศเอาเอาออกแท้ครับพี่น้อง เอา โอ้ยว่าสิ เศร้าอัดพออยากแบตแบตมันสิหมดนะครับพี่น้องจักสิวางเด้ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงเนาะครับ ก็ ไปเบิ่งภาพนิ่งเอานะครับอันใน เฟซ เฟซสุทธิพงศ์นะครับสุทธิพงษ์ใจมันครับ S U T I P O N G นะครับ ติดตามด้วยนะครับพี่น้อง จะ เป็นลูกในหวาน เอ้ยลูกในบ้านหวานในสวนนี่ครับเบิ่งดูน้องเอาใส่ถุงอีกแล้วครับเอา นี่ครับ สุดยอดพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เขาต้องสางครับ เขาต้องสาง นั่นครับพี่น้อง ขา โอ้ยคือนำไปแล้วครับพี่น้องโอ้ย เขาก็ต้องเอาละครับพี่น้อง เฮ้ย ขยันเอง งามงามงามครับพี่น้อง งาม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  สุดยอด ว่าจะปิดคลิป มันปิดไปเลยครับ มัน หาไปมันเห็นเรื่อยไหมครับพี่น้องคุณดู โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดวะครับ หาเห็ดบ่ใส่รองเท้า พี่ใหญ่ผมครับ เมื่อเตียด นี่แหละครับชีวิต หาเห็ด โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ ชีวิตหาเห็ด ชนเต็มโคกเลยครับ เห็นมามิดๆนี่ แต่ว่าเพิ่นอยู่ใจพุ่นเฮาอยู่ใจพี่นะครับ ก็คอยหากันไปครับพี่น้อง แบบบ่ได้ตัดต่อเลยนะครับ เอาแบบเพียวๆเลยนะครับ ส่วนมากอ่ะผมอธิบาย ป่าโคก ป่าโคกนี่ส่วนมากเห็ดตะไคร้เกิดอยู่ ใบต้นสะแบง กับ คา คาป่าอื่นส่วนมากก็จะอยู่ กับอัน หน่อเพ็กนะครับ แต่ว่าป่าโคกมันจา นี่บ้านสวนม่อนนี่จะอยู่กับต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบงหลายครับโคกนี่ครับ ต้นงามๆครับ นี่ครับ เว้าบ่โดนครับ เคลียร์ไปเคลียร์มาครับ ว่าแต่เหลียวเห็นขี้ไก่กือครับ นี่ว่าแต่เหลียวเห็นขี้ไก่กือแม่นโลดครับนี่ ขี้ไก่กือเฮาครับพี่น้องนะ เห็นบ่ ขี้ไก่กือเฮา ขี้ไก่กือนี่สินำพาครับนี่มันจะกินเว้านะครับ มันจะกินเว้าน้อยนึง เอาพี่น้อง แบตก็เริ่มอ่อนแล้วครับ เอาครับพี่น้อง น้องมันบอกโอ้ยแย่งไปเห็นเลยว่ะ โอ้ดอกงามดอกงามครับพี่น้อง น้องมันบอกว่าดอกมันเถาครับนี่แหละ <coughs> นี่ดิ <coughs> แม่นตัวนี้ โอ้ยงามหลายพี่น้องเอานี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกสอง <coughs> เอา เดี๋ยวครับเก็บดอกเถากันพี่น้องเอ้ย นี่ดอกเถาครับเดี๋ยวขี้ไก่กือกินก้อนน้องมันว่ะ เฮ้ยงามงามงามครับ ขี้กือครับขี้กือสองตัวพุ่นเด้อ นี่ ถ้ามีขี้ไก่กือมีเห็ดตะไคร้เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับพอเทียมมีหมูมัน อ่ะบ่มี เฮาก็สิไปเอาดอกนี่ครับ จีหน่อยมันนู่น เออ นี่ครับพี่น้องโอ้ยถุงกระบังเนาะ โอ้ดอกอุปุครับพี่น้อง เอา ตอนนี้คลิปเฮากัน <coughs> จักนาทีแล้วนี่ สิบสี่นาทีครับพี่น้อง ความหมายของผมแบตแบต เหลือสิบเจ็ดขีด คันสิบห้าขีดมันสิตัดไปเองเอาให้มันตัดไปเองเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผม เอาครับพี่น้องแบตก็ได้เมิดแฟตก็เมิดแล้วครับ กะนี่ละ รอบนี้ก็ได้ส่ำนี้แล้วครับ มื้อเช้าจะค่อยว่ากันอีกที่หนึ่งครับ เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ลูกครัวอีสานนำโชคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เห็ดตะไคร้